พูดน่ะกุ๊กมันนะ
ไปย่างน้ำไปหาเพิ่นไปไป
ไปตัว
ไป
ครับ ผมจับได้เลย
เอาพ่อมาช่วยกันนะพ่อ พ่อสั่น
จับได้เลย
ใช่ครับ
มึงนี่เปียง
ว้าว
โอเคครับ
ครับผม
เอาไปทางไหน อ้าวเขาเจ้ามาแต่มาถึงนี่ครับ โอ้มาแล้วนะครับเด้อมาแล้วมาแล้ว <laughs> รถฝานเจ๋งมาแล้ว อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมาแต่น้ำไหนนี่ครับผม
มาวังหนึ่งครับ
โอ้กินข้าวเช้าของแงไปนี่
ลอยแล้ว
คือกินแตะเช้าแท้เหรอ
ป๊า เพิ่นคือกินแต่เช้าแท้
ผมของว่าแต่มาจังซี่แหละครับ ตื่นขึ้นก็เป็นจังซี่แหละเจ้ากัน ผู้ใดประดับประดารถเลยดอกเอาตัวดอกไม้แดงใส่เต็มรถอยู่ <laughs> ใกล้สงกรานต์ครับใกล้สงกรานต์
มื้อนี้เพิ่นตั้งเสา มาฮอดเพิ่นตั้งเสาจะว่าสิแล้วแล้ว
ครับ
เจ้าของ
นี่แหละครับพี่เนาะ
เรือนฮอดก็มา
เพิ่นกะมาเฮ็ดมาทำให้อันใดมันดีบ่ได้กะอยู่กับเพิ่นล่ะครับผมอยู่กับสร้างเพิ่นนั่นล่ะ เขาจะตัวหนึ่งหกต้นติ
เก้า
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 เก้าตัวนี่ไหมครับ เก้าดีสิบดีบ่ครับผม คือสิบก็ดีเก้าก็ดี
ดีดีเก้าละเก้าละดี
ครับ ครับครับครับ
อะไรนะเดี๋ยวนั่งอย่างไรไปอยู่
มื้อนี้อยู่นำกันมันมือบ่ครับผมมื้อนี้
บ่แล้วมันบ่ได้อยู่แล้วว่าก่อปูนไปซื้อ
ครับ โอ้ขอบคุณไว้ซื้อมันบ่ครับ
เหล็กสั่งไป
สิไปสั่งมื้อนี้ล่ะจ้ะ
สั่งแล้วดิ ไว้สั่งมามื้อนี้ล่ะขันบ่พอก็เอาไม้ใส่เอาเนาะ
<laughs>
แม่
ครับ เอาเอาสู่ไปครับเพราะอันไอ้ไอ้พี่น้องเฮามาพักผ้าใส่เจ้าฟ้าฝนตกผู้อื่นไป คงไปไกลมากก็พอได้พักผ้าใส่กินข้าวกินน้ำกันหลับนอนก็ได้ครับผม
ไปมาแต่ว่านย่านฝนค่ำมาย่านบ่อยู่
ครับ ผมคิดอยู่เมื่อวานผมก็มาถ่าอยู่
มาถ่ายอยู่มื้อวาน <laughs>
ย่านมันบ่อยู่หาฝนตกมาน่ะ
ครับครับ
เออ
นี่ได้เฮ็ดไม่
เอาอกเข้าใจอยู่หรอก
เทปูนไปแล้วมันสิยาก
เออ
แต่ว่ามื้ออื่นได้มาบ่ครับตั้งเสาแล้วนี่
อันนี้เหล็กก็มาแล้ว
ครับเพราะว่าเหล็กผมนี่ไปสั่งให้มื้อนี้แหละครับ
อ่ะ
แต่ว่าสิเซ็นเอาดอกเพิ่นสิให้ได้ส่ำใดดอก
เหล็กมา มืออื่นก็ขึ้นได้ ขึ้นได้มื้ออื่นขึ้นได้เหล็กมา
ครับ
จ้ะ
ครับครับ
แต่ว่ามื้ออื่นพากันว่างอยู่วันเถาะช่าง
ฮะ
มื้ออื่นว่างมาอยู่วันเถาะคันเหล็กมา
บอลมันขึ้นมาขึ้นแค่สองคนมาสี่คนกับวันนั้นน่ะหรอ มาสองคนสองคนนี่เฮ็ด
ติ
เพราะว่า
งาน
ถ้าผมไปสั่งเหล็กมาแล้ว
จ้ะจ้ะ
กันคนมาว่าเห็นมากองไว้นี่เพราะว่ามันอยู่ติดถนนโพดผมว่า
บอลมาเลย
ครับ เหล็กมันสิหายนะ
<laughs>
มาเลยว่าเป็นหยังมาเลยแล้วเขาเอาออกเสี่ยวเขามาไว้ข้างในดิล่ะ
ครับ
จ้ะ
ให้เพิ่นมาลงให้ เอามาเลยเพราะว่าหัน มามื้ออื่นหันกอกไว้มันแห้งเอาไปมื้ออื่นมันสิได้ขึ้นเลยไหม
เฮ็ดทงหยังก่อน
จ้ะจ้ะ
ครับมันน่าสร้างครับผมเฮ็ดเฮ็ดทงนี้กับผม
โมเดล
งบเด่น
ทรงโมเดิร์น
มารุ่น มารุ่นมาเด่นครับมันเดียวกันนี่แหละครับ ที่ยุดยุดเถียงเขาก็หลายดิ
แถวนี้เหรออึ้งเนาะ
ครับครับครับได้หลายอยู่แต่อึ้งพ่อผมได้ยี่สิบกว่าตัวเนาะ
อ๋อ
นี่แต่ตัวนี้ใครมันนี่อึ้งอึ้งอย่างอึ้งไรเขานี่อยู่นี่ยุบบักหลายไปเลยเดี๋ยวนี้
ค้างไว้แล้ว
เนี่ย
<laughs>
แต่ว่าโอ้เตียสร้างมันมาสาต้มอึ้งต้มเงี้ยสู้มันกินสนอว่าคือสิแซ่บอย่างสนอว่า
มื้อวานต้มมาบักหลายบ่พ้อช่าง มื้อนี้เลย
ดีหมดแล้ว
ครับ
บ่ได้เฮ็ดแนวกินมานำ
ย่านฝนตกว่านี่ย่าน
เออ
นั่นก็เลยว่าว่าสิมาแล้วมัน อาฝนตกมาลำบากว่ะ
ครับเอาอันไหนสะดวกเฮ็ดได้ครับเด้อ
ครับครับครับ
ที่มันงามอันไหนจะคล้องนั่นล่ะ
อ๋อนั่นใจ
มันสิเด้อพี่น้องเอ้ยกะ จังขอคอยติดตามมึงว่าผมสิได้สำไหนชนะแหละครับ
ไหนดอก
<laughs> ครับผม
แอม
มีปัจจัยผมเฮ็ดได้ผมก็จะเฮ็ดต่อไปกันเฮ็ดบ่ได้ก็เอาแต่โค้งหลังคาไปก่อนเลยครับผม
บอกไปก่อน
ร่วมแรงร่วมใจ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
กัน
กะบ่ทำนั่นทำนี่หรอกกันพี่น้องเขามาเบิ่งมาหยังกะ
เอาละ
นี่ล่ะบ่ไกลหรอกครับเดี๋ยวผมสิเขียนป้ายให้อยู่ เอาแป้นไม้ปีกแล้วมันจึงหามหนักเนาะ <laughs> เขียนตัวใหญ่ๆคือเจ้าจังสิเห็นนั่นนะ เอาอย่างนั้นนะครับแล้วก็จังคอยติดต่อกันไปเข้าน้ำสัมปาผมกับท่านกินหรอกครับผมถึงจะติดต่อไปครับผม
ตรงนี้เขาท่านนั่นเด้ นี่เขาท่าน
จ้ะตอนนี้ช่างเพิ่นก็ตั้ง ตั้งเบิดกำลังสิเบิด ตั้งเบิดซุต้นแล้วเนาะ
มันเพิ่นลักมาเฮ็ดบ่ กลับขึ้นมาก็ยังเห็นตั้งซึบๆอยู่นี่ <laughs>
ก็
จังซี่แหละครับ
เหลือแต่เพิ่นสิเท เททับเสา
สร้างเพิ่นก็ มีแต่ภูมิเจียงแหละครับมีแต่บ่ทันเฒ่านี่ครับอายุ
ช่างฝีมือเพิ่น
ประมาณจักเจ็ดสิบปีแล้วแต่ละคนก็ได้โอ้ยบ่แม่นประมาณจักสามสิบกว่าปีนี่ล่ะ ก็อย่าซื้อเด้อครับไปเฮ็ดเด้อ
ช่างเพิ่นอยู่บ้านใดน้อห่าเทื่อมีผู้อยากติดต่อ
บ้านเขานี่ละอยู่บ้านขอนี่ละ
คนน้อยคนใหญ่เห็นบ่ครับ
เขาใหญ่ใหญ่เขาหน่อยเขาใหญ่
ตำบลขวาวคือเก่า อำเภอเมืองครับ
ห่าเทื่อมีผู้ สนใจอยากติดต่อไปเฮ็ดอีกซั้นดอก
ซื้อซื้อวางเลยครับบอกเลยเด้อผู้หัวหน้าสร้างครับเพราะเทียบเพิ่นถามมาผมจะได้บอกถูกต้องเด้
ทางรอ พ่อใหญ่ปองพ่อใหญ่ปองสร้างปอง
โอ้สร้างรอหรือว่า
เออ
พ่อใหญ่ปอง
อัน
สร้างปองก็ได้
พี่ปอง อะไรเที่ยวถามมาว่าเที่ยวเพิ่นอยากเฮ็ดหม้องหันหม้องนี้โอ้พระเจ้าก็เฮ็ดดีแท้ ที่มือสันสิราคาก็ย่อมเยาหรือว่าฟังกันได้จังซี่นี่ผมก็ได้ติดต่อให้นะครับ เพราะว่าบ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันขึ้นมาหลายเลยครับเนี่ยผู้นึงเขาก็เฮ็ดที่นี่อีกนี่สิบสองต้นมันครับอยู่นี่ ก็ กับพี่น้องกันนั่นล่ะ เพิ่นว่าอยู่บ้านบ่ไหวดอกว่าอยากไล่มอไซค์บ่น่ะอยู่นี่ก็หังอยากไล่ครับมันบิดแฮงเก่าๆซั่นดอกว่า
ว่าอยู่ไสก็นั่นเนาะมันคือว่าล่ะ
ครับ โอ้ยครับครับ
แต่ว่าอยู่ที่ก็สำบายกัน
ครับสมัยสมัยซุมื้อนี่มัน สมัยบ่ขี่จักรยานเนาะครับสมัยอัน
แม่น
มอเตอร์ไซค์มันก็คล้ายๆคือเจ้าว่ามามีหูมาแล้วมันแล่นว่าซั่น <coughs> เดี๋ยวครับเพิ่นก็เฮ็ดก็ทำให้มันเราเพิ่นจะเทปูนเทหยังล่ะครับต่อไป ผมก็สิ เทคานเทหยังยึดไว้ท่าเพิ่นนั่นล่ะครับอันเพิ่นพร้อมเพิ่นก็
นี่ล่ะ
คันพร้อมก็มาขึ้นมื้ออื่นเลยเด้อครับคือว่าเทแล้วเพราะว่าผมสิให้
แม่นขึ้นแล้วหันว่าตะเล็กมาขึ้นเลยมื้ออื่นน่ะ
ครับ
จ้า
อัน
ผมสิให้แม่ท้องนั่นไปเอาเหล็กมาไว้นี่ให้คัน คันบ่ขึ้นง่ายใหญ่ผมไปเอาเด้อบ่เทเขาลักเอาผมบ่ได้มาเฝ้าเด้
บ่บ่ขึ้นเลยบอกว่าขึ้นขึ้นเลย
ครับ ครับ คันมามื้ออื่นคือเหล็กสิมามื้อนี้ครับผม
แม่น
ก็กินข้าวแล้วก็สิได้ไปสั่งเพิ่
ว่า
ครับ
อัน
นนี่ล่ะ
นั่นก็เทแล้วก็หันเฮ็ดทางก็เฮ็ดได้เพราะว่าผมเฮ็ดอยู่ทางเทิงว่าเป็นหยัง
ครับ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  ครับครับ
อืม
เพิ่นบ่เฮ็ดดอกมุ่งแล้ว
ค่ะตอนนี้ช่างมันก็ เท ปูนทับเสาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังเช็กความเรียบร้อย
เสียมสองอันอยู่นี่ติ
ครับครับอยู่นี่ครับ
จ้า
โอ้ยหำ
ฮะ
เจ้าอย่าว่าข้างน้อยเด้อ
ยังว่าบ่มันซ้ำดงหน่อยเดี๋ยวยังว่าว่าเขาไป
ครับมาได้ครับผมมานี่ก็ได้ว่า คืนนี้ก็ ไปยิงนกยิงหยังมาแล้วครับนี่ก็ออมสู่พี่สู่น้องกินก็เลยบ่ได้กินอยู่บ้านหรอกครับผม
เฮ็ดจั่งใด ออมนก
ครับก็เลยได้ขึ้นมากินอยู่อั่น อยู่ที่ทำการของเพิ่นล่ะครับมื้อนี้เพิ่นก็ มายกเสาหยังก็แล้วพอดีครับ แล้วหมดทั้งเก้าต้นเลยครับผมมื้อนี้ก็ พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดก็เฮ็ดจริงๆจังๆซี่แหละแต่ว่าเฮาสิมี ปัจจัยที่เฮ็ดแล้วหรือบ่แล้วก็จังคอยเบิ่งกันอีกไปเทื่อนึงนะครับเพราะมื้อนี้ก็เอิ้นเพื่อนน้องมากินข้าวกินน้ำกันกัน มื้ออื่นผมก็สิขึ้นมาคือเก่านั่นล่ะเพราะว่ามื้อนี้แนวกินเฮาก็มีออมนก มีปิ้งปลา ปิ้งปลาใส่หวานแหละครับถือหรือว่าถือปลาขาวงามตัวหนึ่ง
ได้ตัวเดียว
โอ้ย เอาถือตัวเดียวก็กินตัวเดียวนี่แหละครับมัน กินใช้อิ่มเท่าไหร่ครับคนน้องบ่ได้กินหยังหลวงหลายหรอกมาพี่น้องมาทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็สิเอื้อนอยู่ครับเอื้อนทุกคนเลยครับมื้อนี้ มาที่แน่ๆก็ พอผู้ใหญ่เพิ่น ผู้ใหญ่กูหมู่กับมาพอโทษแม่ท้องไหลเด้อมากินข้าวกินน้ำลูกน้ำเต้า แล้วก็มาไอ้สุดใจ พี่น้อยลูกคุมลีหรือว่ามณฑล ของเฮานี่ครับมากินข้าวกินน้ำกันไว้เลิศ
ไว้ยัง
แต่ก็
น่ายังแล้วค่ะ
อยู่ อยู่หันอยู่ห้องแล้วก็ พี่ยังน่ายังทางสุพรรณบุรีเฮา ก็ทางเกาหลีใต้เฮาทุกคนทุกคน หรือว่า ไอ้คานพี่ละไมหรือว่า ปอปานี อาสานเฮาครับถิ่นฐานมันเกิดคือกันให้มากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ก็
โด ไอ้โดอยู่สห
กินเฮาก็มีซ้ำนี่แหละครับ
อเมริกาจ้ะ
ผู้อยู่อเมริกาหรือว่า ไอ้ตู้ ไอ้ตู้วงจันทร์เด้อครับมาพร้อมพี่น้องทุกผู้ทุกคนยามกินข้าวกินน้ำก็เอื้อนหาลูกหาเต้าเอื้อนทุกผู้ทุกคนคนเฮาคนอีสานก็น้ำกินก็มีซ้ำนี่แหละครับ
เอ่ยชื่อบ่เบิดก็อย่าฟ้าวเครียดเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เพราะว่า
ก็คือ
เอิ้นซุผู้ซุคนล่ะค่ะ
เอ้ยซื้อกับบ่เบิดปานใดดอกครับผมก็ บางเที่ยผมก็จำได้แหน่บ่ได้แหน่ก็ถึงอาจารย์อยู่ ชนบทหรือว่าขอนแก่นเฮาเพิ่นก็เคยมากินข้าวกินน้ำกันหรือว่า
ทวี ปังปอน
ทวีบางปอนมื้อนี้ครับไอ้น้อยไอ้น้อยหัวงอกเฮางอกบ่หลายงอกมองเดียวหน่อยๆนี่มากินข้าวกันครับผม
พ่อใหญ่นาย บ่แม่นพ่อใหญ่น้อย
ไอ้นายไอ้นายแล้วก็มาหมอ
ปูสกายแหน่
โต
มินิ
มากินข้าวนำกันกับเฮา
ตุ๊ก เอ้ย ตุ๊กแซ่บเวอร์
ยัดเอ้ยยัดมามานี่มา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 กินข้าวกินน้ำกันหรือว่าตุ๊บแซ่บเวอร์บูสกายหรือว่าเดรมอนของเฮาหมู่นั้นครับเด้อมากินข้าวกินน้ำก็สำหรับนี้ ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ